ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพอกหน้าสูตรพอกหน้าขาวใสเหมือนสาวพม่านะคะ ในส่วนของ พอกสูตรนี้จะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย ผิวเหี่ยวๆผิวย่นๆนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราขาวเต่งตึงและผิวของเรากระรูขุมขนของเราก็กระชับด้วยนะคะ ในสูตรนี้นะคะ ใครอยากผิวสวยผิวขาวเหมือนสาวพม่าอย่าพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เราเตรียมถ้วยมาเลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรก เราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าเขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราให้ผิวของเราชุ่มชื้นให้ผิวของเรากระจ่างใสได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ผิวของเราเต่งตึงนวลเนียนนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเนาะ เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ หรือมันส่วนผสมของการพอกหน้ามันก็ส่วนผสมไม่ตายตัวนะคะ เพราะว่าใบหน้าของแต่ละคนแล้วแต่ใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่เนาะ เราสามารถเพิ่มอัตราส่วนลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวนี้คือผงทานาคา ผงทานาคาซื้อมาแบบเป็นถุงเป็นกิโลก็เลยต้องมาใส่ขวดแบบนี้ไว้นะคะ ในส่วนของผงทานาคาเขาก็จะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ลด ควบคุมความมันบนใบหน้าของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของผงทานาคา เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชาเหมือนกันเนาะ อัตราส่วนเท่ากันนะคะ ส่วนของผงทานาคา ตัวต่อไปคือ นี่นะคะ สมุนไพรพอกหน้าลดสิวเสี้ยนและลดความมันบนใบหน้านะคะ ผงพอกหน้าปทุมมาศนะคะ ผงพอกหน้าตัวนี้ก็เอามาจากไทยนะคะ เราก็จะใช้อัตราส่วนพอๆกันนะคะ นี่นะคะ ผงพอกหน้าปทุมมาศเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เขาหอมมากๆค่ะ ผงพอกหน้าตัวนี้นะคะ คิดว่าซื้อในเซเว่นนะคะ ให้เพื่อนหิ้วมาจากไทยให้ค่ะ ตัวนี้ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะในผงพอกหน้าเนาะ แล้วก็ตัวต่อไป คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใสต่อต้านแบคทีเรียในส่วนของคนที่เป็นสิวนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชาอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ นี่นะคะหนึ่งช้อนชา นี่นะคะน้ำผึ้งเนาะ หนึ่งช้อนชาในส่วนของน้ำผึ้งนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปคือนมจืดนมสดธรรมดาบ้านเราเลยนะคะใช้นมจืดตาไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เราจะใช้ไปที่สองช้อนชาไปผสมดูก่อนนะคะถ้าเขาข้นเกินไป หนึ่งช้อนชา เฮ้ยหกแล้วค่ะสองช้อนชานะคะ เราคนดูถ้าเขาข้นเกินไปแบบนี้เราเติมนมจืดลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็เขาข้นเกินไปนะคะแบบนี้นี่ค่ะ เติมนมจืดลงไปอีกค่ะ นี่นะคะเติมนมจืดลงไปแล้วก็ทำส่วนผสมให้ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะคะ ให้เราสามารถเอาไปพอกหน้าเราได้เนาะ นี่เลยค่ะเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะเราก็ได้ส่วนผสมของเรามาแล้วเนาะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาพอกที่หน้าเลยนะคะใครมีใครมีแปรงมีอะไรก็สามารถใช้แปรงได้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทาแบบนี้ พอกไปให้ทั่วใบหน้าเราเลยนะคะ ก็จะหอมผงปทุมมาศมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะในเซเว่นนะคะ ผงปทุมมาศตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากไทยค่ะ นี่ค่ะ เราก็พอกแบบนี้ พอกให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะแล้วก็ให้เราทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือปล่อยให้เขาแห้งแล้วเราก็ไปล้างออกตามปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ไปล้างหน้าเสร็จนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาที่ไปล้างมานะคะ ถามว่าตึงไหม ก็ ไม่ได้ตึงแบบไม่ได้ตึงแบบแห้งไม่ได้ตึงแบบไม่ชุ่มชื้นนะตึงแบบว่าตึงแบบแต่ก็มีความชุ่มชื้นนะเพื่อนๆนี่นะคะยังไม่ได้ทาครีมนะคะล้างน้ำเปล่านะคะไม่ไม่ได้ล้างสบู่ไม่ได้ล้างโฟมนะคะล้างแค่น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ ผิวเขาจะมีความชุ่มชื้นค่ะล้างออกมาแล้วนะคะผิวก็จะใสขึ้นในระดับหนึ่งดีขึ้นในระดับหนึ่งค่ะเพื่อนๆยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองพอกดูนะคะไปทำใช้ทำพอกดูนะคะถ้าใครอยากผิว สวยผิวใสผิวขาวเหมือนสาวพม่านะคะอยากให้ผิวดีเหมือนสาวพม่านะคะลองให้เพื่อนๆไปทดลองทำพอกทำใช้ดูนะคะในส่วนของผงทานาคาเราก็รู้ๆอยู่แล้วนะคะว่าสรรพคุณเขาดีอย่างไรนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ การทำคลิปต่อไปนะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะโอเคนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ